เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้าเชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลายมากมายไปด้วยของดี
เติบและโตมาจนป่านนี้จะทำสิ่งที่ดีๆให้บ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆแต่เราก็ยังภูมิใจ
ที่ยังมีวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สืบสานกันมาเนิ่นนาน
เชื่อมแรงกายแรงใจความคิดสักนิดเพื่อเดินก้าวไป พวกเราคือลูกหลานเชียงม่วนรุ่นใหม่จะทุ่มเทกายและใจ เพื่อบ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอ มือเธอ นั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน ขอ มือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
อาจจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆแต่เราก็ยังภูมิใจ
ที่ยังมีวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สืบสานกันมาเนิ่นนาน
เชื่อมแรงกายแรงใจความคิดสักนิดเพื่อเดินก้าวไป พวกเราคือลูกหลานเชียงม่วนรุ่นใหม่จะทุ่มเทกายและใจ เพื่อบ้านเรา
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน We love เชียงม่วน
ถึงเวลาต้องช่วยกัน จับมือกันทำเพื่อสังคม ให้เชียงม่วนน่าอยู่น่าชม ตลอดไป
ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิม ขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน ขอมือเธอนั้นมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ร่วมมือกันไม่ว่าใครก็ตามเชียงม่วนงดงามกว่าเดิมขอ รวมน้ำใจแบ่งปันความรักให้กันและกัน บ้านเราคงม่วนเหมือนชื่อนั้นเติมรักให้กันทุกวัน เรารักเชียงม่วน
สูงอายุดีเด่น แล้วก็ในส่วนของผู้สูงอายุดีเด่นของบ้านปะแขมใต้หมู่ที่สี่ตำบลบ้านมางอำเภอเจียงม่วนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของชมรมผู้สูงอายุของอำเภอเจียงม่วนในวันนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า
ดนตรีชุมทางไม่ให้นอนงานแย่นา จะจับงาช้างเลี้ยง
ผู้สูงอายุจังหวัดพะเยานะครับ ประธานสาขานะครับ ท่านที่สองท่านอวยชัยรัตนแพทย์นะครับรอง
หน้าที่คราวละสองปี โดยมีการกำหนดระเบียบของชมรมร่วมกัน บทบาทหน้าที่ของ
มีโอกาสผมทำได้ขนาดนี้ผมภูมิใจแล้วครับ กับผมก็คงจะรู้ได้ตอนนี้ครับ
ก็ มีส่วนที่ได้สนับสนุน ก็ส่งเสริมนะครับประชาสัมพันธ์ ก็ได้มีทั้ง คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับรวมถึง การชมรมผู้สูงอายุนะครับได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่า
เนาะเปิ้นพยายาม โดยเฉพาะการพึ่งตัวเองนะฮะการพึ่งตัวเองงบประมาณทางราชการเนี่ยมาสนับสนุนเนี่ยน้อยมากผมบอกตรงเลยนะน้อยน้อยจริงๆอย่างปีนี้กองทุน ประมาณประทำสูงอายุอำเภอเนี่ยเจ็ดสิบ ความดันเบาหวานผมมี
ก็ทางด้านกายจิตสมองนี่ก็มีสี่มิติที่สอดคล้องกับเกณฑ์ประเมินด้วยเหมือนกัน แล้วก็ขับเคลื่อนช่วยกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกศนตำบลบ้านมาง ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย และ ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ ใช้พื้นที่ร่วมกัน ซึ่ง
เอามานั่งทบกันสองสามรอบว่าอันนี้มันเปิงก็เหมาะกับพื้นที่ เหมาะกับพื้นที่ของเขาก็ตัดออกเสริมแต่งจนได้แบบประเมิน
อายุเนี่ยจะได้มีกิจกรรม ถ้าหากเราประกวดในปีนี้แล้วเนี่ย หยุดเห็นประมาณสี่ห้าปีมาทำต่อหนึ่งมันมันเหมือนกับวิ่งรถขึ้นภูเขาเนาะ ขึ้นลงขึ้นลงมันก็
ตกลงกันไว้ และก็ยึดเอา ระเบียบของ ชมรมผู้สูงอายุของอำเภอหรือของจังหวัดไว้เป็นหลักอีก
คงจะเป็นการกำหนดการในวันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกรรมการก็จะเดินชมบูธต่างๆ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมีดึง บอร์ดนะครับดึง
เรานั้นเจริญ เรื่องการงานดำเนินพ้นผ่านไปได้ด้วยดี แต่เรื่องความรักเรานี่ไม่ผ่านช้างเลี้ยงทั้งตำบล หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ใจเดียวหากรักใครแล้วไม่เบี้ยวซื่อสัตย์รักเดียว